โอกาสเมื่อปี 2547 ลงทุนไว้ทั้งหมด 30 รหัส แต่เป็น 30 รหัสที่สามารถมาเปิดหุ้นส่วนได้ อีก 15 รหัส 30 คูณ 15 ท่านคิดดูนะกุ้งสามารถสร้างหุ้นเพิ่มได้อีกเท่าไหร่ เพราะในอดีตนะคะต้องเล่านิดนึงนะคะ JC ก็ไม่คิดว่าจะได้รับการยอมรับมากขนาดนี้ ท่านประธานก็คงไม่คิดหรอกค่ะ ว่าใครจะซื้อยาเยอะขนาดนั้นนะคะ แม่กุ้งซื้อหุ้นส่วนจากการที่เป็นผู้ป่วยในวันนั้น 1 หุ้นส่วน 2 หุ้นส่วน 3 หุ้นส่วนซื้อไปเรื่อยๆนะคะแล้วพอแม่กุ้งได้รายได้ มองเห็นเป็นธุรกิจทันทีเลย ซื้อยาที่ไหนได้คืน 2,000 ซื้อยาที่ไหนได้คืน 3,000 ต่อหุ้นส่วนนะ มันไม่มีหรอกค่ะ พอท่านเห็นนะ ท่านมองโอกาส มองไปเลย ยังไงคนเราก็ต้องมีปัญหาสุขภาพ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้คำหนึ่ง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครหลีกพ้น ถ้าวันนี้ยาหยงหึงในอดีตมีแค่ยาหยงหึง ยาหยงหึงดี สามารถช่วยให้แม่กุ้งมีโอกาสมีสุขภาพที่ดีได้ ยังไงต้องมีคนซื้อ100 คน ทั้ง100อาจจะไม่ซื้อทั้ง100แต่ต้องมี5 คน 10 คนซื้อแน่นอน แล้ววันนี้องค์กรเราเติบโตไปเท่าไหร่คะ จากการสร้างเมื่อปี 2547 ท่านคิดดู ท่านจินตนาการดูผังองค์กรกุ้งนะคะ แล้ววันนี้ที่กุ้งดูแผนการตลาดนะ เมื่อเช้าก็เปิดเช็คองค์กรมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้บวก 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 วันนี้วันเดียวจากการประชุม สาขา JC เมื่อวานและมีคะแนนสะสมเพื่อรับรายได้ วันนี้วันเดียวรับไปที่ 16,000 บาทนะ สุดยอดไหมฮะ กดหมายเลข9รัวๆหน่อยอะ จากโครงสร้างแผนการตลาดที่ลงทุนไปแล้ว วันนี้รับไป10,000 กว่าบาท บางคนทำทั้งเดือน เราไม่ได้ดูถูกอาชีพนะคะ แต่บางครั้งเราทำแบบ แค่เนี้ย ทำน้อยแต่ได้เยอะอะ ท่านว่าดีไหมคะ แล้วเรามีความเสี่ยงอะไร ครอบครัวเรามีความเสี่ยงอะไร กุ้งถามตัวเองทุกวัน เราไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะคะ แล้วองค์กรเรานับวันยิ่งเติบโต เพราะบอกแล้วค่ะ ยาหยงเหิงดี หยงเฮิบดี มีการวิจัยรองรับ ปุ๋ยดีไหมคะ ดี สินค้าดี แผนการตลาดดี แล้วสิ่งที่ดีคือ นี่คือโอกาสที่เป็นอนาคต ต่อให้เราเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ ท่านคิดดูนะ เสียชีวิตไปแล้ว ทายาทยังมารับ รายได้ที่เราทำไว้ให้อ่ะ ท่านว่ามันมีธุรกิจไหน อาชีพไหน ให้ได้แบบนี้บ้าง มีไหมคะ ลองบอกมาสักอาชีพสิคะ บอกมาสักธุรกิจสิคะ ไม่มีเลยนะคะดังนั้นนะภาพสุดท้ายแล้วนะ ทางเลือกของคนในห้องนี้นะคะ ก็คือสองทาง คือทำกับไม่ทำเท่านั้นแหละค่ะ ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นค่ะ ถ้าไม่ทำ เสียโอกาส สำเร็จกับไม่สำเร็จค่ะ ทุกอย่างเหมือนเหรียญมีสองด้านเสมอจริงไหมคะ แล้วถ้าวันนี้ทำไม่สำเร็จเราเสียอะไรอะคะ เราไม่ได้เสียอะไร ไม่สำเร็จ มันอาจจะ คือไม่สำเร็จคือไม่สำเร็จอะแต่ท่านได้ไปแล้วอะได้เพื่อนได้สุขภาพ แล้วคะแนนของท่านมันไม่หมดอายุอะ แล้วท่านได้ประสบการณ์อะแล้วจะมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้จริงไหมคะใครเห็นด้วยกดหมายเลข2หน่อย ดังนั้นวันนี้ค่ะ มาฟังอย่าให้เสียเปล่าค่ะ ไม่สำเร็จก็ทำไปเรื่อยๆเถอะค่ะวันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่ คนเราเหนื่อยพักได้แต่อย่าท้อนะคะ อุ้งอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่สละเวลามาแล้วอ่ะท้อไม่ได้อะไรเลยเสียโอกาสไปเปล่าๆนั่งคิดแต่ท้อ นั่งคิดแต่เป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดลบทัศนคติลบจะฉุดให้เราจมดิ่งลงเหวลงนรกจำคำพวกนี้ไว้เลยค่ะแต่ถ้าวันนี้เราฮึดสู้ค่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรทำใหม่หาใหม่มานั่งเรียนรู้บ่อยๆอย่าเบื่อการฟังอย่าเบื่อการประชุม